ข่าวดีข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเวียนครบมาอีกรอบหนึ่งสำหรับรอบที่สิบพี่น้องเกษตรกรได้เฮทั่วประเทศแน่นอนเหนืออีสานกลางใต้แจ้งแผนตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วในวันที่สามสิบมิถุนายนและที่สำคัญธกสจ่ายจริงโอนตรงให้กับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มนี้ใครจะได้รับสิทธิ์บ้างเป็นพี่น้องประชาชนในกลุ่มไหนและที่สำคัญใครที่รอคอยการจ่ายเงินงวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกจะมีการจ่ายเมื่อไหร่อย่างไรติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะพี่น้องเกษตรกรได้เฮอีกแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่สี่รอบที่สิบในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ล่าสุดนะคะทางกยทมีการส่งแผนการจ่ายรอบที่สิบให้กับทางธนาคารธกสเรียบร้อยแล้วและมีการรับรองรายชื่อนะคะจากผู้นำชุมชนเรียบร้อยแล้วสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราแล้วก็เกษตรกรจะได้รับเงินถึงสองงวดด้วยกันก็คือในงวดของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการประกาศราคากินกลางอ้างอิงออกมาก่อนหน้านี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางในเฟสที่สี่เนี่ยมีทั้งหมดสิบหกรอบเดินทางจ่ายเงินมาถึงรอบที่สิบในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรเหนืออีสานกลางใต้ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเบื้องต้นที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับสิทธิ์ก็คือ หนึ่ง ท่านต้องลงทะเบียนกับทางกยทนะคะสำหรับทะเบียนเกษตรกรในช่วงวันที่สามสิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาการจ่ายเงินสองงวดก็คืองวดที่หนึ่งและงวดที่สองประจำเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องเป็นเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการคนกรีดแล้วก็เจ้าของสวนนะคะแบ่งในส่วนของการช่วยเหลือและที่สำคัญไม่เกินยี่สิบห้าไร่เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางท่านไหนตรวจสอบเช็คสิทธิ์แล้วยังคงไม่ได้รับการโอนเงินมีปัญหาหรือไม่ให้ติดต่อกับกยทในพื้นที่ของท่านได้เลยค่ะหรือถ้าใครมีปัญหาเรื่องของที่ดินเอกสารสิทธิ์นะคะแล้วก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้และที่สำคัญค่ะในส่วนของใครที่สอบถามเข้ามาว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สี่งวดที่สามงวดที่สี่งวดที่ห้างวดที่หกจะจ่ายเมื่อไหร่ซึ่งทางกยทแจ้งแผนการจ่ายว่าไม่เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากพี่น้องประชาชนหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ